ยินดีกับน้องบูมด้วย
สวัสดีครับ
น้องบูมเอาวันนี้เป็นไงบ้างเนี่ยวันนี้
ครับผมก็ ดีใจครับที่ว่า เขาชนะได้ก็เป็น รุ่นใหม่ๆรุ่นหลังๆแล้วนะครับก็คือ แบบว่าอยากให้เขา ได้ต่อยต่อเนื่องอะไรอย่างเงี้ยครับช่วงนี้ก็ได้ต่อยต่อเนื่องแล้วก็ดีใจที่วันนี้ชนะได้ได้ต่อยคู่ในรายการด้วยปกติจะ อยู่หลังในรอบหลังนะครับครับผมดีใจกับเขา
มองอนาคตมองไงเพราะว่าค่อนข้างที่จะชกชนะมาหลายไฟต์ติดแล้ว
ครับผมก็ อยากให้เขาตั้งใจแหละครับอยู่ที่ตัวเขาก็คือว่าต่อยมา 20 กว่าครั้งเองครับไม่เยอะครับก็คือว่าความเก่าความอะไรเนี่ยยังไม่เท่าไหร่การคุมเกมอะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็เป็นมวยที่ใจสู้ครับแล้วก็อาวุธเยอะนะครับวันนี้ก็โชคดีได้หมัดครับ
โอ้ต่อยน้อยต่อยน้อยนะ อ่า ครับผมก็ถือว่าประทับใจไหมวันนี้น้องโต้วันนี้
ก็พอใจครับพอใจเพราะว่า ได้ต่อยคู่ถ่ายทอดด้วยนะครับแล้วก็
อ๋อ
ชนะได้แล้วก็ดีใจกับเขาครับ
ครับ
ก็ แบบว่าส่วนใหญ่ก็จะมีพวกยอดเอกยอดไปโทโจโฉได้ต่อยแต่ว่าเขาก็นานๆต่อยทีผมก็อยากให้เขาได้ต่อยบ่อยๆแล้วก็ดีใจครับที่ช่วงนี้ดีใจไหมช่วงนี้ได้ต่อยแล้วชนะต่อเนื่องครับวันนี้ก็ให้อาชีพไป
อ่า ครับ
20,000
20,000 บาท
ครับ
เอาละครับผมออโต้เอาเป็นไงบ้างวันนี้
ก็ดีใจมากครับ
ฮะ
ดีใจครับ
ดีใจยังไงวันนี้ชกออกตู้นะปกติเนี่ยชกแต่หลังคู่เอก
ครับ
<laughs> แล้ววันนี้เป็นไงบ้างวันนี้เกมมาชกวันนี้เป็นไงบ้างอะน้อง
ก็ภูมิใจตัวเองมากครับ
วันนี้เราคิดว่าเราชนะลูกไหนพี่บูมบอกว่าชนะลูกหมัดเหรอ
ใช่ครับ
ได้หมัดใช่ไหมเขาหน้าหงายเงือบหงายเงือบมานะโอ้โหหมดไหมวันนี้หมดไหมน้อง
แผ่ว
มีแผ่วบ้างนะ
ปลายๆครับครับ
มีแผ่วบ้างแต่ว่าก็ยังคุมเกมได้
ครับ ครับ
เอาล่ะครับผมอายุเท่าไหร่ครับอายุ
อายุ17 ปีครับ
ชนะมากี่ครั้งแล้วเนี่ย
16 ครั้งครับ
ฮะ
16 ครับ
ชกมากี่ครั้ง
ไม่ใช่ไม่
ชกมากี่ครั้ง
ชกมากี่ครั้ง
21 ครับ
ชก
ฮะ
21 ครั้งครับ
21 ครั้งชนะกี่ครั้ง
21 ชนะ
16 ครับ
16 แพ้ 5
16 ครั้งแพ้5 ครั้ง5 ครั้งอยากแก้มือใคร
ยัง
ครับ
แล้วพิกัดเท่าไหร่โชคดีที่สุดน้อง
43เลยครับ
ฮะ
43ครับ
เอาละครับเอาโตมา อนาคตอยาก วางเป้ายังไงอยากเป็นแชมป์ไหม
อยากไปครับ
ตั้งใจนะน้องนะ เอาละครับผมเอาฝากแฟนมวยติดตามหน่อยเอา
ฝาก FC ครับเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ผมทำได้แล้วครับ
เอาน้องบูมเอาฝากแฟนมวยติดตามค่ายมวยหน่อยบูมเด็กเซียน
ครับผมก็ฝากติดตามนะครับออโต้บูมเด็กเซียนนะครับก็ 21 ครั้งครับก็ยังใหม่ๆอยู่แต่ว่าก็จะทำให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ฝากเชียร์ค่ายมวยบูมเด็กเซียนคนอื่นด้วยนะครับก็ ปลายเดือนนี้ชกหลายคนนะครับก็เต็มที่เหมือนเดิมครับเดือนสิงหาจะทำให้ดีครับ
เอาละครับยินดีด้วยยินดีด้วยครับ